ตั้งสติได้แล้วนะ วันนี้มีใครบ้างที่ไม่เสียเพื่อนไป เพื่อนตายไปตั้งกี่คนแล้วทำไมเธอต้องเป็นแบบนี้ด้วย
แต่ก็ไม่เหลือคนที่ฉันชอบอีกแล้วนี่
แต่ยังมีคนที่ชอบเธอเหลืออยู่นะ อย่างเช่นพ่อเธอ เธอต้องมีชีวิตอยู่เพื่อพวกเขานะ
จากที่เรารู้ว่าความจริงแล้ว All of Us Are Dead เป็นซีรีส์ที่มีต้นแบบมาจาก Webtoon เรื่อง Now at Our School ซึ่งได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมากๆ แต่น้อยคนจะรู้ว่าเรื่องราวในซีรีส์ไม่ได้เหมือนกับต้นฉบับทุกเรื่อง ยังมีเรื่องราวบางอย่างที่หักมุมยิ่งกว่าที่เราดูซะอีก งั้นวันนี้นะครับผมจะมาบอกว่า All of Us Are Dead ใน Webtoon และในซีรีส์แตกต่างกันยังไงหนึ่ง ข่าวลือของครูวิทย์ ในตอนที่อีซัก อนโจ และชองซานพูดถึงครูวิทย์ที่ร้านไก่ทอด หลังจากที่ลูกเขาหายตัวไปนะครับ เขาก็หยุดไปสักพักและกลับมาสอนตามปกติ อนโจบอกว่านายอนได้กลิ่นตัวครูวิทย์เหมือนกลิ่นศพ เพราะนายอนรู้จักทุกกลิ่นยกเว้นกลิ่นศพเลยรู้
ได้ข่าวกันหรือเปล่า เรื่องครูวิทย์นะ
เขาทำไมเหรอ
กลิ่นตัวเหมือนศพเน่าเลย
โธ่ นายอนปล่อยข่าวลือมั่วๆมาสินะ
เรื่องจริงนะ หลังลูกครูหายตัวไปครูก็หยุดไปสักพัก เธอบอกว่ากลิ่นครูเหมือนศพ
แล้วรู้ได้ไงว่ากลิ่นศพเป็นยังไง เคยได้กลิ่นศพมาก่อนหรือไง
เธอรู้จักกลิ่นทุกกลิ่นยกเว้นกลิ่นศพนะ
ตามซีรีส์เด็กๆก็ไม่ได้คิดอะไรต่อ แต่ใน Webtoon นะครับตามข่าวลือไม่ใช่แค่ลูกของครูวิทย์ที่หายตัวไป แต่ทุกคนก็รู้ด้วยว่าเมียเขาหายไปด้วย และเด็กๆนะครับยังคุยกันอีกว่าครูวิทย์ชอบกินเนื้อคน เลยตั้งทฤษฎีว่าเขาอาจกินลูกเมียไปนั่นเอง สอง ที่มาไวรัส อย่างที่เรารู้ว่าครูวิทย์ตัดสินใจสร้างไวรัสจากการเอาเลือดหนูที่ประสาทแตกมาสกัด แล้วสร้างเซรุ่มนะครับ เพราะต้องการช่วยให้ลูกเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น แต่ความจริงแล้วใน Webtoon ต้นกำเนิดของไวรัสไม่ได้มาจากการทดลองใดๆ และไม่ได้มีการกล่าวเลยว่าจินซูถูกบูลลี่ แต่ได้มาจากการที่จินซูนะครับไปตกปลากับครูวิทย์แล้วโดนปรสิตบางอย่างกัด พอกลับจากตกปลาจินซูก็เริ่มปวดหัวตัวร้อน แต่ด้วยความที่ครูวิทย์นะครับมีความรู้เนี่ยเขาดูอาการคร่าวๆนะครับเห็นว่าไม่ได้เป็นอะไรหนัก เขาไปหายาลดไข้ซึ่งใช้เวลานานพอสมควร แต่พอกลับมาก็เห็นว่าจินซูกำลังกินแม่ของตัวเองอยู่
ผมคิดว่าความกลัวจะเปลี่ยนเป็นความเดือดดาลและเขาจะแกร่งกว่าใคร แต่เขากลับกัดแม่ของตัวเอง
สาม อีซักเป็นซอมบี้ ในซีรีส์นะครับตอนที่ทุกคนตัดสินใจย้ายห้องเพราะห้องเก่าโดนครูคังยึดไปแล้ว ในขณะที่เธอกำลังช่วยเพื่อนดันประตู เธอพลาดโดนซอมบี้กัด สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับในซีรีส์เนี่ยอีซักเกือบได้เป็นเซียวบี้แล้ว แต่อนโจดันทักเธอนะครับรวมถึงสถานการณ์ต่างๆที่วุ่นวายเลยทำให้เธอกลายเป็นซอมบี้ โอเค แต่สำหรับใน Webtoon นะครับ หลังจากที่อนโจกับอีซักช่วยพยุงฮยอนจูไปที่ห้องพยาบาล เธอโดนฮยอนจูกัดตั้งแต่ตอนนั้นเลย และเมื่อรถพยาบาลพาตัวฮยอนจูไปฤทธิ์ของไวรัสดันออกอาการตั้งแต่ตอนนั้น เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ ส่วนอีซักนะครับที่เพิ่งโดนกัดเนี่ย พอเธอกลับไปเรียนต่อเธอก็เริ่มมีอาการปวดหัว เลยส่งกระดาษขอให้อนโจไปเอายาให้หน่อย ระหว่างที่อนโจเดินไปห้องพยาบาล อีซักก็กลายเป็นซอมบี้ไล่กัดทุกคน และที่เซ็งที่สุดเลยนะครับคือแดซูดันเป็นคนแรกที่โดนกัด และกลายเป็นซอมบี้นั่นเอง
มาตรฐานมนุษยธรรมนั้นลดทอนธรรมชาติของมนุษย์ เราจะต่างอะไรกับหมานำคนตาบอด ทั้งที่สัญชาตญาณมันคือเห่าและกัดถึง หมาทุกตัวจะไม่ต้องทิ้งสัญชาตญาณเพื่อเป็นหมานำคนตาบอดไหม มนุษย์จำเป็นต้องทิ้งสัญชาตญาณเพื่อมีมนุษยธรรมหรือเปล่า
สี่ ชองซานกับกวีนำในซีรีส์นะครับทั้งคู่คือคู่เดือดคู่แค้นกันเลย กวีนำแค้นชองซานเพราะชองซานใช้โทรศัพท์แทงตาเขาจนบอด กวีนำเลยไล่ฆ่าเขาทั้งเรื่อง แต่รู้หรือไม่ว่าใน Webtoon นะครับทั้งสองแทบไม่รู้จักกันเลย และกวีนำก็ไม่ได้เสียตาด้วย แต่เขากลับเสียนิ้วไปแทน ซึ่งคนที่เขาแค้นนะครับกลับเป็นกลุ่มนักธนูก็คือมินแจและจางฮาลี โดยตามซีรีส์นะครับมินแจเนี่ยจะตายเพราะโดนกวีนำกัดแล้วเขาก็กลายเป็นซอมบี้ แต่ใน Webtoon นะครับพีคกว่าคือเขาตายจากการโดนกวีนำยิงนั่นเองอะไรครับเนี่ย What? What the fuck? ห้า. นายอนโหดสุดๆ เรารู้กันว่าเธอคือหนึ่งในตัวละครที่ทุกคนพร้อมใจกันเกลียด เพราะในซีรีส์นะครับเธอได้ทำผลงานไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเห็นแก่ตัว
ฉันอยากจะลงไปก่อน
ลงไปแค่ทีละคน ถ้ามันสั่นเธออาจจะตกลงไปได้
ฉันไม่ทำให้มันสั่นหรอกนะ จะให้ฉันรออีกนานแค่ไหนอะ
รออีกแค่นิดเดียว
ว่าคนอื่นไปทั่ว
เน่
โอ๊ย อะไรของเขาอะ
สกปรกออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ก็ได้ฉันขอโทษ จะอะไรนักหนาเนี่ย sorry sorry
นี่หยุดนะ ก็บอกว่าสกปรกไงล่ะ
และที่หนักสุดเลยคือฆ่ากยองซู
กล้าดียังไงถึงมาผลักฉันล่ะ
โถ่บ้านี่จะอะไรนักหนาล่ะเนี่ย
คิดว่าฉันจะขอโทษนายเหรอ
แต่ผมจะบอกว่าใน Webtoon นะครับเธอโหดกว่าเยอะ ตามเนื้อเรื่องเธอจะมีความเห็นแก่ตัวมากกว่าซีรีส์ และหลังจากที่เธอฆ่ากยองซูโดยการทำให้เขาติดเชื้อ เธอก็เห็นภาพหลอนว่ากยองซูจะฆ่าเธอ เธอเลยเอากรรไกรฟันไปทั่วจนไปโดนอูจินและครูพักทั้งสองเลยตาย ถึงแม้ว่าท้ายที่สุดนะครับเธอจะสำนึกผิดแต่มันก็สายไปแล้ว
หยุดนะ พอได้แล้ว ฉันบอกว่าให้หยุดไงเล่า เอามานี่ เลิกยุ่งสักทีที่ครูบ้านี่ หรือจะให้ฉันตายไปด้วยเลยดีไหม ทุกคนต้องการแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
หก ความสัมพันธ์ของนัมลาซูฮยอกและอนโจชองซาน ในซีรีส์นะครับสิ่งที่พอจะทำให้คนดูใจเย็นลงได้ก็คงเป็นฉากความรักของทั้งสองคู่ โดยเฉพาะคู่นัมลากับซูฮยอกนะครับที่หวานกันออกหน้าออกตาซะเหลือเกิน แต่ความจริงแล้วใน Webtoon นะครับนัมรากับซูฮยอกแทบไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันเลย เป็นแค่เพื่อนกันปกติ ที่พีคกว่าคือใน Webtoon นะครับเขาจะดันคู่อนโจกับชองซานมากกว่า ทั้งคู่จะมีฉากหวานกันเยอะมากๆ ไม่ได้มีแค่ฉากจูบตอนท้ายเหมือนในซีรีส์ครับผม
การตายไปเลยอาจจะดีกว่า เพราะไวรัสนี้ จะเปลี่ยนคนคนหนึ่งให้กลายไปเป็นสิ่งอื่น คนที่ผมรักอย่างสุดหัวใจ กลายไปเป็นสัตว์ประหลาด เราพอจะลืมคนที่ตายไปแล้วได้ แต่ลืมคนที่เปลี่ยนเป็นสัตว์ประหลาดไม่ได้
โอเค และนี่นะครับก็คือความแตกต่างของ All of Us Are Dead ฉบับซีรีส์และ Webtoon ต้องบอกเลยว่าต่างกันมากพอสมควร ความจริงแล้วนะครับยังมีอีกเยอะเลยที่ต่างกัน ใครอยากให้ผมทำ อี พี สอง ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Love like, love like, love like you and I. It's a kind of healing. Love like, love like, love like you and I. Can you feel that it's real when I hold you in my arms? Love like